คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ด สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของชินคองหลอดงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชินคองหลอดให้เลขสาม เลขหก เลขแปด ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาชินคองหลอดให้ เจ็ดหก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออก แปดหกเจ็ด ให้ เจ็ดหก ออก หกเจ็ด ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ชินคองหลอดยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อก็ด้วยอาจารย์สิบสำนักงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์สิบสำนักให้เลขสาม เลขเจ็ด เลขหก เลขแปด ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามสอง สามสี่ สามหก ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกสาม หกห้า หกเจ็ด ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด ชุดสามตัวให้ แปดสามสอง หกเจ็ดสี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์สิบสำนักให้ เจ็ดหก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออก แปดหกเจ็ด ให้ เจ็ดหก ออก หกเจ็ด ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์สิบสำนักยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อท้าพิสูจน์งวดประจำที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท้าพิสูจน์ให้เลขหนึ่งเลขสามเลขสี่ตัวเดียวให้เลขหนึ่งถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ถ้าเลขสามมาก็จะมี สาม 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 หก สาม เก้า ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ สาม สี่ หก สี่ เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาท้าพิสูจน์ให้ หกเจ็ด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก แปดหกเจ็ด ให้ หกเจ็ด ออก หกเจ็ด ให้ล่างแต่ออกบนครับเรามาตามต่อว่างวดนี้ท้าพิสูจน์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อตาแปะเก้าเก้างวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตาแปะเก้าเก้าให้เลขหนึ่งเลขสี่เลขแปดถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ แปดถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด แปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตาแปะเก้าเก้าให้เจ็ดหกผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกแปดหกเจ็ดให้เจ็ดหกออกหกเจ็ดถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้ตาแปะเก้าเก้ายังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อรวมญาติงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารวมญาติให้เลขสามกับเลขเก้าถ้าเลขสามมาก็จะมีสาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปดถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวมญาติให้เจ็ดหกผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกแปดหกเจ็ดให้เจ็ดหกออกหกเจ็ดถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้รวมญาติยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อในมาโนดงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาโนดให้เลขหกกับเลขเก้าถ้าเลขหกมาก็จะมีหก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก ศูนย์ถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า ศูนย์สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามาโนดให้เจ็ดหกผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกแปดหกเจ็ดให้เจ็ดหกออกหกเจ็ดถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อมาตามกันว่างวดนี้มาโนดยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาตอนครับมาต่อตัวโน้ตพยากรณ์เลขงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตัวโน้ตพยากรณ์เลขให้สองชุดชุดแรกให้เลขสามเลขหกเลขเก้าถ้าเลขสามมาก็จะมีสาม สอง สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดชุดสามตัวให้หก สาม เจ็ดถ้าเลขหกมาก็จะมีหก สอง หก ห้า หก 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 เจ็ดชุดสามตัวให้แปด หก ห้าถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า แปดชุดสามตัวให้ สาม เก้า แปด และอีกชุดหนึ่งให้เลขหนึ่งเลขหกเลขเจ็ดถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้าถ้าเลขหกมาก็จะมีหก สาม หก สี่ หก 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 เก้าถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตัวโน้ตพยากรณ์เลขให้เจ็ดหกผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกแปดหกเจ็ด ให้เจ็ดหกออกหกเจ็ดถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อมาตามกันว่างวดนี้ตัวโน้ตพยากรณ์เลขยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อเลขเด็ดห้าเซียนงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขเด็ดห้าเซียนให้เลขสองเลขหนึ่งเลขแปดเลขเก้าถ้าเลขสองมาก็จะมีสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหกถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหกถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดหกถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด็ดห้าเซียนให้เลขเจ็ดเลขห้าเลขหกเลขเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งออกแปดหกเจ็ดให้เลขเจ็ดเลขห้าเลขหกเลขเก้าเข้าเลขเจ็ดกับเลขหกเลขเจ็ดกับเลขหกเข้าคู่ท้ายของเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเด็ดห้าเซียนยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อปราสาทเพชรพันล้านงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปราสาทเพชรพันล้านให้เลขเก้าเลขห้าเลขสองถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ดถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ดถ้าเลขสองมาก็จะมีสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาปราสาทเพชรพันล้านให้เลขหกเลขแปดเลขสี่ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกแปดหกเจ็ดให้เลขหกเลขแปดเลขสี่เข้าเลขหกกับเลขแปดเลขแปดเข้าหลักร้อย เลขหกเข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ปราสาทเพชรพันล้านจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อเลขเด่นเลขเด็ดจับกระแสเลขดังครูบาบุญชุ่มงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขเด่นเลขเด็ดจับกระแสเลขดังครูบาบุญชุ่มให้เลขเจ็ดเลขสี่เลขหนึ่งถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่แปดถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาครูบาบุญชุ่มให้ เลขแปดเลขหกเลขสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกแปดหกเจ็ดให้เลขแปดเลขหกเลขสองเข้าเลขแปดกับเลขหกเลขแปดกับเลขหกเข้าหลักร้อยและหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเด่นเลขเด็ดจับกระแสเลขดังครูบาบุญชุ่มอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อลอตเตอรี่ชี้โชคงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าลอตเตอรี่ชี้โชคให้เลขแปดเลขศูนย์เลขสี่ถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหกถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หกถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลอตเตอรี่ชี้โชคให้เลขเจ็ดเลขหกเลขเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกแปดหกเจ็ด ให้เลขเจ็ดเลขหกเลขเก้าเข้าเลขเจ็ดกับเลขหกเลขเจ็ดกับเลขหกเข้าคู่ท้ายของเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ลอตเตอรี่ชี้โชคอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อสลากรวยเลขบ้านงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสลากรวยเลขบ้านให้เลขแปดกับเลขสี่ถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดเจ็ด แปดเก้าถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ห้า สี่หกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสลากรวยเลขบ้านให้เจ็ดแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกแปดหกเจ็ดให้เจ็ดแปด เจ็ดแปดเข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้สลากรวยเลขบ้านยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาตอนครับมาต่อร้อนประหลอดแตกงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าร้อนประหลอดแตกให้เลขเจ็ดกับเลขศูนย์ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหกถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ชุดสามตัวให้แปดเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งเจ็ด แปดเก้าศูนย์สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาร้อนประหลอดแตกให้แปดเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกแปดหกเจ็ดให้แปดเจ็ด แปดเจ็ดเข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ร้อนประหลอดแตกยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาตอนครับมาต่อตักบอลรวยงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตักบอลรวยให้เลขเก้าเลขหกเลขสี่ถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสองถ้าเลขหกมาก็จะมีหกสาม หกแปดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่หนึ่ง สี่เจ็ดชุดสามตัวให้แปดเก้าเจ็ด หกสามห้า สี่หนึ่งสองสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตักบอลรวยให้เลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกแปดห หกเจ็ด ให้เลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขเก้าเข้าเลขเจ็ดเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ตักบอลรวยยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาตอนครับมาต่อเส้นทางช้างเผือกงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเส้นทางช้างเผือกให้เลขเก้าเลขหนึ่งเลขสี่ถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ดถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งแปดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเส้นทางช้างเผือกให้เลขเก้าเลขหกเลขสามผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกแปดหกเจ็ดให้เลขเก้าเลขหกเลขสามเข้าเลขหกเลขหกเข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้เส้นทางช้างเผือกยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาตอนครับมาตัวเลขเด่นจากโซเชียลงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขเด่นจากโซเชียลให้เลขห้าเลขหนึ่งเลขเก้า ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหกถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหกถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด่นจากโซเชียลให้เลขสามเลขแปด เลขสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกแปดหกเจ็ดเลขท้ายสองตัวออกศูนย์สามให้เลขสามเลขแปดเลขสองเลขสามเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวเลขแปดเข้าหลักร้อยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเด่นจากโซเชียลอยากจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาตอนครับมาต่อฟ้าบันดาลทรัพย์งวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าฟ้าบันดาลทรัพย์ให้เลขหนึ่งกับเลขสองถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่งห้า หนึ่งหก ศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่งถ้าเลขสองมาก็จะมีสองเจ็ด สองเก้า สี่สอง สามสองสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฟ้าบันดาลทรัพย์ให้ แปดเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกแปดหกเจ็ดให้แปดเจ็ด แปดเจ็ดเข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ฟ้าบันดาลทรัพย์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อรวยออนไลน์งวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารวยออนไลน์ให้เลขสองตัวเดียวให้เลขสองชุดสองตัวให้แปดสอง สี่สอง สองเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้รวยออนไลน์จะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อด้วยผังเลขเด็ดงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผังเลขเด็ดให้เลขแปดเลขสามเลขสี่เลขศูนย์สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดเช่นเดียวครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ผังเลขเด็ดจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น ศูนย์ สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด ชุดเด่น สาม เก้า เจ็ด สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ